ซื้อเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนไปเลยค่ะอย่าเสียดายตังค์ อย่าไปเสียดายตังค์ตอนนี้เพราะถ้าเสียดายตังค์ตอนนี้เท่ากับว่าคุณอะไปรอรักษาในตอนหน้า ครูเป็นคนแบบแล้วครูก็ขายแบบนี้มาตลอดนะคะครูครูแทบไม่ขายหนึ่งถึงสองกล่องสามกล่องเลยค่ะครูไม่ขายตั้งแต่ครูเปิดแบรนด์เองตั้งแต่ครูขายแบบ เป็นนักขายมาค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเวลาซื้อของครูไปหนึ่งกล่องสองกล่องกินไม่ได้ผลเลิกกินครูเสียดายตังค์แทนเขาค่ะไม่ได้อะไรหรอกนะพอกินไม่ได้ผลก็จะไปพูดว่าไม่เห็นดีเลยกินแบรนด์ไหนก็ไม่ดีสักทีกินแบรนด์นั้นก็ไม่ดีแบรนด์นี้ก็ไม่ดีอันนี้บอกว่าดีก็ยังไม่ดี ไม่ดีไม่ใช่เพราะของเขาไม่ดีไม่ดีก็เพราะคุณน่ะมันไม่ ไม่ใช่คุณไม่ดีหรอกอะคะแต่คุณยังไม่เต็มที่เลยเพราะฉะนั้นครูเสียดายตังค์แทนเขาครูจะบอกเขาว่า ซื้อไปหนึ่งถึงสองกล่องเอาไปลองลองคือลองรสชาติหรือลองอะไรคะครูถามแบบนี้จริงๆค่ะใครที่เคยผ่านผ่าน inbox ครูมาก่อนอะที่เคยทักครูมาก่อนอะจะรู้เลยครูจะถามเลย ครูไม่อยากให้เขาเสียตังค์ฟรีแต่ถ้าเขาอยากรู้รสชาติเอ่ออยากลองชิมก่อนค่ะโอเคจัดไปนะคะจัดไปจะได้รู้ว่ามันหวานเออมันหวานอ่าหญ้าหวานนะแล้วมันมีกระเจี๊ยบนะเปรี้ยวหวานนะสินค้าครูเปรี้ยวหวานนะคะสินค้าครูเปรี้ยวหวานนะเด็กกินได้นะเด็กหนึ่งขวบยังกินเลยค่ะใช้ช้อนตักกินเมื่อก่อนสองขวบเนาะที่ครูเห็นยกแก้วใช่ไหมตอนนี้หนึ่งขวบนะคะแม่เขาให้กินเพราะเขาเป็นทาลัสซีเมียตั้งแต่เกิด เนาะเป็นเป็นแบบอะไรนะเม็ดเลือดขาวมากกว่าเม็ดเลือดแดงแม่เขาก็ป้อนแล้วเด็กชอบค่ะนะคะแม่เขาก็ตักช้อนให้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะกินได้กินได้นะคะเพราะว่าถ้ามีเคสแล้วครูก็ถึงจะเล่าได้เนาะเสร็จแล้ว ครูก็เลยตัดสินใจว่าไม่เป็นไรวะถ้าเราเสียมัวแต่เสียดายลูกค้า ก็เหมือนเดิมเราได้ตังค์เข้ามาสามร้อยหกร้อยเสร็จแล้วเขาก็ไป เราไม่ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยเราเราคิดนะอันนี้ครูคิดในส่วนของครูนะแต่บางคนอ่ะไม่เป็นไรหรอกอ่ามันซื้อกูสามร้อยหกร้อยมันกินไม่ได้ผลมันไปก็ไปกูได้ตังค์มาแล้วสามร้อยหกร้อยเราไม่ได้ต้องการที่แบบว่าเอาตังค์เขาแล้วจบเราต้องการช่วยเหลือคนไม่รู้นะอันนี้เป็นทัศนคติของครูนะแต่คนอื่นครูไม่รู้ครูก็ไม่ได้แบบบอกว่าพวกคุณจะต้องมาขายเหมือนครูแต่ครูเล่าให้ฟังเฉยๆว่าทำไมครูถึงไม่เคยขายหนึ่งกล่องสองกล่อง แต่ทุกวันนี้ขายสองกล่องก็ได้นะเพราะสองกล่องชาชงอะค่ะก็ได้หนึ่งเดือนเนาะก็ได้หนึ่งเดือนนะคะเนี่ยตัวนี้สองกล่องก็ได้หนึ่งเดือนอันนี้ขายได้แต่ถ้ากล่องเดียวครูไม่ขายแต่เมื่อก่อนสองกล่องครูยังไม่ขายเลยเพราะครูจะขายคู่กับแคปซูล เพราะว่าฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนะคะมันต้องเข้าไป balance กันหนึ่งเดือนก่อนพอหลังจากนั้นคุณก็เลือกกินว่าคุณจะกินชาชงชาแคปก็เรื่องของคุณอย่างเงี้ยเสร็จแล้วนะคะอ่ะครูจดไว้นิดนึง เสร็จแล้วนะคะอย่างในเนี้ยอ่ะทำไมครูถึงให้กินคู่กันเนาะครูก็จะมาเล่าเรื่องนี้ก่อนนะอันนี้เล่าไปแล้วนะว่ามีกระชายดำกับพริกไทยดำเนาะสองตัวที่ช่วยในเรื่องของไตทำให้ไตดีขึ้นนะคะทำให้ค่าไตดีขึ้นไตทำงานได้ดีขึ้นบางคนนะคะ ถึงขั้นฟอกไตแล้วนั่นหมายถึงไตทำงานไม่ได้นะคะใช่ไหมไตทำงานไม่ได้แล้วถ้าจะดีไหมล่ะถ้าเกิดมาวันหนึ่งอะค่ะแล้วไตเขาอะสามารถแบบฟื้นฟูเราไม่ได้บอกว่าเรารักษาสักคำเลยนะคะแต่เราอะบอกแล้วว่าบางครั้งสมุนไพรมันมากกว่าการรักษาเราก็เลยขออนุญาตไม่พูดเรื่องการรักษาเนาะบางครั้งมันมากกว่าครูใช้คำนี้ดีกว่า เหมือนตัวนี้ค่ะมันคือฤทธิ์เย็นและสมุนไพรฤทธิ์เย็นเนี่ยตัวนี้มันไปบางคนถามครูว่าสรุปแล้วอะ ตัวไหนกันแน่ช่วยเรื่องไตมีมีนะมาเยอะมากหรือสรุปแล้วอ่ะตัวไหนช่วยเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาต ตัวไหนช่วยเรื่องอะไรอีกนะวันนี้ครูเจอคำถาม ตัวไหนช่วยเรื่องอ่าหลอดเลือดตีบนะวันนี้ที่ครูเจอนะคะ ครูสรุปให้ฟังเนาะการกินสมุนไพรอะค่ะ อย่าถามว่าช่วยเรื่องแล้วหายหรือเปล่าอย่าถามครูแบบนั้นนะคะหนึ่งครูบอกแล้วการกินสมุนไพรต้องมีวินัยสองครูการันตีที่หนึ่งถึงสี่เดือนฟังให้ดีนะคะคนที่ขายหรือคนที่ไม่ขายหรือคนที่กำลังจะอยากกินหรือคนที่ส่องมานานแล้ว ครูไม่ได้แบบ คือมาถึงจุดนี้แล้วอะค่ะมาถึงจุดที่ไกลมากแล้วอะค่ะครูแค่อยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากลองอะคุณลองไปเลยหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนค่ะแล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันว่าคุณจะเลิกหรือคุณจะกินต่อหรือคุณจะดูแลสุขภาพแบบไหน เพราะบางคนนะคะเป็นมาห้าปีสิบปีจะมาให้หายเพราะหนึ่งเดือนสองเดือนบางทีก็อย่าคาดหวังมากเกินไปร่างกายคุณระบมมาเท่าไหร่แล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะตัวอย่างตัวนี้ที่ครูทำมาไปดูนะคะสมุนไพรสีแดงอย่างเช่นคำฝอย อ่าสมุนไพรที่ช่วยเรื่องไตได้ไม่ได้ช่วยสมุนไพรที่ดูแลทำนุบำรุงเรื่องไตได้ก็จะมีคำฝอยกระเจี๊ยบใบเตยใบบัวบกใบหม่อนนะคะพวกนี้ช่วยได้